สหรัฐอเมริกาเนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองในบ้านเขาค่อนข้างรุนแรงมากนะคะ คนที่แบบ เชียร์ใครอยู่ฝั่งไหนก็ มีสองพรรคเนาะก็จะแบบชัดเจนในตัวเองมาก และเราก็จะได้เห็นข่าวเรื่องของการลอบยิงการทำร้ายกันยกตัวอย่างตอนที่โดนัลด์ทรัมป์หาเสียง ก่อนหน้าที่จะมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2เนี่ยเขาก็โดนลอบยิงถึง2ครั้ง หรือแม้แต่ข่าวของนักการเมืองหลายคนนะคะที่ถูกลอบทำร้ายก็หลายครั้งคือเรียกว่ามีความรุนแรงค่อนข้างมากเลย ล่าสุด เป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยชื่อว่าชาลีเคิร์กค่ะ เป็นนักเคลื่อนไหวฝ่ายขวา พันธมิตรคนสำคัญของโดนัลด์ทรัมป์เขาไปร่วมกิจกรรมในมหาวิทยาลัยและโดนลอบยิงที่คอเสียชีวิตที่มหาวิทยาลัยยูทาห์นะคะ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยตัวผู้ต้องสงสัย แต่ว่าเขาได้มีการควบคุมตัวบุคคลคนหนึ่งนะคะที่มีแนวโน้มนะคะว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงแรงจูงใจในการ ยิงในครั้งนี้นะคะสเปนเซอร์ ค็อกซ์ผู้ว่าการรัฐยูทาห์ได้กล่าวในการแถลงข่าวนะคะว่าตำรวจกำลังสอบปากคำบุคคลคนหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะคะ โดยคลิปจากโทรศัพท์มือถือที่มีการเผยแพร่บนโลกออนไลน์ เปิดเผยให้เห็นภาพของ ชาลีเคิร์กวัย 31 ปีกำลังปราศัยอยู่ท่ามกลางฝูงชนนะคะที่มหาวิทยาลัยยูทาห์แวลลีย์ที่รัฐยูทาห์จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นค่ะ ตอนเวลาประมาณเที่ยง 20 นาที เคิร์กเอามือจับคอแล้วก็ล้มลงจากเก้าอี้ ผู้ร่วมงานก็แตกตื่นลุกฮือนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่ เลือดเนี่ยไหลออกจากคอทันทีที่เขาถูกยิงนะคะ ทางการบอกว่าในงานนี้มีคนมาร่วมงานกว่า 3,000 คนค่ะ เป็นไปได้ที่ผู้ต้องสงสัยอาจจะยิงมาจากหลังคาในระยะไกล นะคะ โดยงานนี้ก็มีตำรวจ 6 นายภายในงาน ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะจับ คนที่ก่อเหตุได้นะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดเหตุ ทรัมป์ได้สั่งหน่วยงานราชการลดธงลงครึ่งเสาค่ะ จนถึงวันอาทิตย์นี้เพื่อเป็นเกียรติแก่เคิร์กนะคะ ทรัมป์บอกว่าผู้ยิ่งใหญ่ระดับตำนานชาลีเคิร์กเสียชีวิตแล้ว ไม่มีใครเข้าใจหรือมีหัวใจของคนหนุ่มสาวในสหรัฐได้ดีกว่าชาลี เขาเป็นที่รักและชื่นชมของทุกคนโดยเฉพาะผม และตอนนี้เขาไม่อยู่กับเราอีกแล้ว การสังหารเคิร์กถือว่าเป็นการทำร้ายคนในแวดวงการเมืองสหรัฐล่าสุด ซึ่งอย่างที่ได้รายงานไปว่าทรัมป์เองก็เคยถูกพยายามลอบยิงถึง 2 ครั้ง ก็เป็นการตอกย้ำถึงความรุนแรงในสถานการณ์ ทางการเมืองของสหรัฐที่ยังคงมีความคุกรุ่น แล้วก็มีโอกาสที่จะ เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นในทุกระดับนะคะ การปรากฏตัวของเคิร์กนั้นเป็นส่วนหนึ่งของงาน American Comeback Tour ค่ะ เป็นการเดินสายตามมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ 15 วัน แล้วก็เขาก็จะใช้พื้นที่บนเวทีแบบนี้ค่ะ ในการ เชื้อเชิญดึงนักศึกษาจำนวนมาก เพราะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็จะดึงนักศึกษาจำนวนมากเนี่ยมาร่วมกันอภิปรายกับเขาสดๆนะคะ แล้วก็ในคลิปที่มีการโพสต์กันบนโลกออนไลน์ ไม่กี่วินาทีก่อนที่เขาจะถูกยิง เขากำลังถูกผู้ฟังคนหนึ่งตั้งคำถามถึงเรื่องของอาวุธปืน มีการตั้งคำถาม ว่าคุณรู้ไหมในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุกราดยิงในอเมริกามากี่ครั้งแล้ว เคิร์กตอบว่านี่นับเหตุรุนแรงจากแก๊งอาชญากรรมด้วยไหม แล้วก็หลังจากนั้นแหละค่ะ เขาก็ถูกยิงในทันทีนะคะ เคิร์กและกลุ่ม Turning Point USA ที่เขาก่อตั้งขึ้นนั้นเป็นองค์กรยุวชนอนุรักษ์นิยมใหญ่ที่สุดในประเทศ และมีบทบาทสำคัญมาก ๆ ค่ะ ในการดึงคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่ ให้มาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลังจากชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีในรอบ 2 ของโดนัลด์ทรัมป์ ทรัมป์ก็ให้เครดิตกับเคิร์กในทันทีค่ะว่าเคิร์กเนี่ยสามารถที่จะระดม voter อายุน้อยๆ แล้วก็ voter ผิวสีมาสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ได้นะคะ เคิร์กเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามบน X อยู่ 5 ล้าน3แสนคนค่ะ มีพอดแคสต์ชื่อดัง ชื่อรายการ The Charlie Kirk Show นะคะ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งไปเป็นพิธีกรรับเชิญในรายการ Fox and Friends ทางช่อง Fox News แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอินฟลูเอนเซอร์สายอนุรักษ์นิยม ผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ทราบแรงจูงใจของการยิงเคิร์กนะคะ แต่ก็พูดได้ว่าสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วก็กำลังเผชิญกับช่วงเวลาของความรุนแรงทางการเมืองที่ยาวนานสำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยมีการ บันทึกความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากแรงจูงใจทางการเมืองเอาไว้มากกว่า 300 กรณีด้วยกันค่ะ นับตั้งแต่เหตุการณ์ผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์โจมตีอาคารรัฐสภาเมื่อ 6 มกราคมปี 2021 จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีเกือบๆ 300 กรณีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่ รุนแรงอยู่หลาย ๆ กรณีด้วยกัน